คุณนายละมุดไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะต้องมายืนอยู่กลางดงไม้ทึบ รองเท้าหนังอิตาลีคู่สวยเปื้อนโคลน เสื้อผ้าผู้ดีที่เคยหอมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงกลับอบอวลไปด้วยกลิ่นเหงื่อและดินป่า รถมันสตาร์ทไม่ติดจริงๆนะครับคุณนาย เสียงของเอกดังขึ้นเบาๆแต่มั่นคง เขาเป็นคนงานหนุ่มที่ถูกส่งมาขับรถพาคุณนายไปดูที่ดินแปลงใหม่ แค่ดูงานใกล้ๆตามที่เธอคิดไว้ แต่ GPS พาเข้าทางลูกรัง แต่ลูกรังก็พาเข้าป่า และสุดท้ายรถก็ดับสนิท คุณนายละมุดยืนนิ่ง พยายามไม่แสดงความตื่นตระหนก ดงไม้สูงชะลูดบดบังแสงแดดจนเหลือเพียงแสงสลัว เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย เสียงของเธอพยายามนิ่งไว้ แต่แฝงไปด้วยความสั่นไหวที่เธอไม่เคยยอมรับกับใคร เอกไม่ตอบทันที เขาหยิบไฟฉายออกมาจากกระเป๋า เป่าฝุ่นที่เลนเบาๆ ก่อนเปิดส่องไปตามทาง ต้องเดินนะครับคุณนาย ถ้าโชคดีอาจเจอบ้านพักของคนตัดไม้เก่าๆ ก่อนฟ้าจะมืดลง คำว่าเดินทำให้คุณนายละมุดขมวดคิ้ว เธอไม่เคยเดินไกลกว่าทางเดินในสวนหลังบ้านซะอีก ไม่เคยเหยียบหนาม ไม่เคยกลัวความมืดเลย แต่ครั้งนี้เธอไม่มีทางเลือกแล้ว ทางป่าแคบๆ มันแคบลงเรื่อยๆ กิ่งไม้เกี่ยวชายกระโปรง เอกต้องคอยใช้มีดพกตัดทางให้ บางครั้งเขาหยุดหันมามองเธออย่างระวังตัว ระวังรากไม้นะครับคุณนาย แล้วมือหนาก็ยื่นมา คุณนายรู้สึกลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะวางมืออันขาวผ่องลงบนฝ่ามือหยาบกร้านนั้น สัมผัสแรกทำให้เธอชะงักไป มือของเขาอุ่น แข็งแรง และมั่นคงอย่างประหลาด ตั้งแต่วินาทีนั้น คุณนายละมุดเริ่มเดินตามหลังของเขาอย่างเงียบๆ ปล่อยให้คนงานหนุ่มเป็นผู้นำทาง เสียงป่ารอบตัวเริ่มดังขึ้น ลมพัดแรง กลิ่นดินชื้นเข้มข้น ความกลัวค่อยๆกัดกินหัวใจของผู้หญิงที่ไม่เคยตกระกำลำบาก เธอสะดุด เอกหันกลับมาคว้าข้อมือไว้ทัน ไม่เป็นไรนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ น้ำเสียงที่เรียบง่ายแต่หนักแน่น คุณนายละมุดเงยหน้าขึ้นมองเขา เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าความสูงศักดิ์ของตนไม่ช่วยอะไรเลยในป่าแห่งนี้ และเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันที่เธอรู้สึกปลอดภัยเมื่อยืนอยู่ข้างคนงานหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ค่ำคืนนี้พวกเขายังไม่รู้เลยว่าการหลงป่าครั้งนี้จะพาใจของทั้งสองคนหลงเข้าไปในดงที่ลึกยิ่งกว่าเส้นทางใดๆ เสียงฝนตกพรำๆตอนที่เอกพาคุณนายละมุดมาถึงกระท่อมไม้หลังเล็ก มันทั้งเก่าผุและเงียบงัน แต่ในยามค่ำคืนกลางป่าที่นี่คือที่พึ่งเดียว เขาก่อไฟด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เป็นเพราะเมื่อหันกลับมาคุณนายละมุดนั่งนิ่ง ใบหน้าซีด ดวงตาก็พร่ามัว คุณนาย เอกรีบเข้าไปพยุง ร่างบาง ร้อนผ่าวจนเขาตกใจ ไข้ป่าหรือนี่ คำนี้ผุดขึ้นมาในหัวของคนงานหนุ่มทันที เขาไม่เคยดูแลใครมาก่อน ไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าตัวเองต้องรับผิดชอบชีวิตผู้หญิงผู้ดีคนหนึ่ง แต่ตอนนี้เธอไม่มีใครนอกจากเขาซะแล้ว เอกหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าผากให้เธอ แต่ไข้ก็ไม่ยอมลด ร่างของคุณนายสั่น แม้กองไฟจะลุกอยู่ไม่ห่าง หนาว หนาวเหลือเกิน เสียงละเมอแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปากซีด เอกชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอกของเขา เขารู้สึกลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจนั่งลงข้างๆเธอ แล้วดึงร่างบางเข้ามากอดแนบอกของเขา แขนแข็งแรงโอบร่างของเธอไว้แน่น แน่นกว่าที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่ใช่เพราะกล้า แต่เพราะกลัวว่าไออุ่นเพียงเล็กน้อยของเขาจะไม่พอช่วยชีวิตเธอไว้ อดทนนะครับคุณนาย ผมอยู่นี่นะ เขาพูดเบาๆ ราวกับกลัวว่าป่าทั้งผืนจะได้ยิน คุณนายละมุดละเมอทั้งคืน บางครั้งก็เรียกชื่อคนที่จากไปแล้ว บางครั้งน้ำตาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว เอกนั่งอยู่อย่างนั้น ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าปล่อย ร่างของเธอซบอยู่กับอกของเขา ลมหายใจอุ่นลดผ่านผิวเสื้อบางๆ ทุกจังหวะหายใจของเธอทำให้หัวใจของเขาสั่นไหว เขาไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไง รู้แค่ว่าถ้าเขาปล่อย เธออาจยังไม่ตื่นขึ้นมาอีก ใกล้สางไข้ก็เริ่มซาลง ร่างบางขยับเล็กน้อย ก่อนจะเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่สวยลืมช้าๆ สบเข้ากับแววตาคนงานหนุ่มที่เต็มไปด้วยความห่วงใย คุณนายละมุดนิ่งไป รับรู้ถึงอ้อมแขนที่โอบกอด ถึงไออุ่นที่ช่วยพาเธอกลับมาจากความมืด เอก เสียงของเธอแผ่วแต่ชัดเจน เขารีบคลายอ้อมแขนแทบไม่ทัน เหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่าทำอะไรเกินตัว ผมแค่ คำพูดที่ติดขัด คุณนายละมุดมองเขานิ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆ ขอบใจนะ ถ้าไม่มีเธอ ฉันคง ประโยคไม่จบ แต่สายตานั้นพูดแทนทุกอย่างแล้ว ในป่าที่เงียบงัน ระหว่างคนงานหนุ่มกับนายหญิงผู้ดี บางสิ่งกำลังเริ่มต้นอย่างแผ่วเบา ไม่เอ่ยคำ ไม่ต้องสัมผัสเกินจำเป็น แต่ลึกซึ้งและชัดเจนเกินกว่าจะย้อนกลับได้ หมอกบางลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือพื้นดิน แสงเช้าสาดลอดยอดไม้ลงมาเป็นลำๆ ป่าที่น่ากลัวเมื่อคืนนี้กลับดูอ่อนโยนอย่างประหลาดในยามนี้ คุณนายละมุดลืมตาขึ้นมาช้าๆ ร่างกายยังอ่อนแรง แต่ความร้อนรุ่มจากไข้หายไปแล้ว สิ่งแรกที่เธอเห็นคือแผ่นหลังของเอก เขานั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง กำลังเติมฟืนเข้าไปในกองไฟที่ใกล้มอด เขาหันมาเมื่อได้ยินเสียงขยับ แววตาที่อดหลับอดนอนมาทั้งคืนก็ฉายชัด แต่เมื่อเห็นเธอลืมตา แววตานั้นก็อ่อนลงทันที คุณนายดีขึ้นแล้วนะครับ เสียงของเขาเบา เหมือนกลัวจะรบกวนเช้าอันสงบ เธอพยักหน้า ริมฝีปากซีด ยกยิ้มจางๆ เมื่อคืนนี้ ฉันคงลำบากเธอมากนะ เอกส่ายหัวทันที ไม่ลำบากอะไรเลยครับ ผมเต็มใจ คำพูดสั้นๆแต่หนักแน่นทำให้หัวใจของคนฟังสั่นไหวอย่างไม่รู้ตัว เอกไปตักน้ำจากลำธารใกล้ๆ ล้างหน้าให้เธออย่างสุภาพ ระมัดระวัง ปลายนิ้วหยาบกร้านสัมผัสผิวแก้มเพียงแผ่วเบา แต่คุณนายละมุดกลับรู้สึกชัดเจนราวกับถูกแตะถึงหัวใจ เดี๋ยวผมหาอะไรกินง่ายๆให้นะครับ เขาพูดพลางหลบสายตาของเธอ เธอมองตามเขา เพิ่งรู้ว่าคนงานหนุ่มที่เคยเป็นเพียงลูกจ้าง วันนี้กลับมาเป็นคนเดียวที่เธอพึ่งพาได้ ระหว่างที่นั่งรอกัน คุณนายละมุดสังเกตเสื้อของตัวเอง มันคือเสื้อคลุมของเอก เธอไม่รู้ว่ามาอยู่ที่ตัวของเธอได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่กลิ่นอ่อนๆของเขายังติดอยู่ ใจของเธอก็เต้นแรงขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะพิษไข้ แต่เพราะความใกล้ชิดที่ไม่ควรเกิดขึ้น กลับเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเอกยื่นน้ำอุ่นให้ มือทั้งสองแตะต้องกันเพียงชั่ววูบ ต่างฝ่ายก็ต่างชะงัก มองตาซึ่งกันและกัน แต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครดึงมือกลับทันที แววตาที่สบกัน นิ่ง ลึก และเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าถาม คุณนายละมุดเป็นฝ่ายหลบตาก่อน ถ้าออกจากป่าได้ ทุกอย่างก็คงกลับไปเป็นเหมือนเดิม ใช่ไหมล่ะ เอกนิ่งไปก่อนจะตอบอย่างระมัดระวัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณนาย คำตอบนั้นไม่ได้ให้ความมั่นใจเธอ แต่กลับซื่อตรงจนเธอก็เผลอยิ้มให้เขา เช้าวันนั้นพวกเขาออกเดินต่อด้วยกัน ไม่ใช่ในฐานะนายจ้างกับลูกจ้างเหมือนแต่ก่อน แต่เป็นคนสองคนที่ต่างผ่านคืนอันเปราะบางมาด้วยกัน และต่างรู้ดีว่าบางความรู้สึก แม้ไม่ต้องเอ่ย ก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปแล้ว ทางป่าเริ่มโปร่งขึ้น แสงแดดแรงกว่าเดิม แต่กลับไม่อบอุ่นเท่าความเงียบระหว่างคนสองคน คุณนายละมุดเดินช้ากว่าเมื่อเช้า ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะใจของเธอเริ่มหนักขึ้นทุกก้าว เอกเดินนำหน้าไปไม่ไกล คอยหันกลับมามองเป็นระยะ ทุกครั้งที่เห็นเธอหยุด เขาจะหยุดด้วย ไม่เร่ง ไม่เร้า ราวกับรู้ดีว่าความรู้สึกของเธอกำลังเดินช้ากว่าร่างกาย อีกไม่นานน่าจะพ้นป่าแล้วนะครับ เขาพูดขึ้นเพื่อทำลายความเงียบ คุณนายเองก็พยักหน้าแต่ก็ไม่ได้ยิ้ม คำว่าพ้นป่าควรทำให้โล่งใจสิ แต่กลับทำให้หัวใจของเธอหวิวๆอย่างน่าประหลาดใจ ระหว่างทางเอกยื่นมือมาให้ช่วยพยุงตอนที่ข้ามร่องน้ำตื้นๆ คุณนายมองมือนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะจับไว้ ครั้งนี้เธอไม่รีบปล่อย มือของเอกยังคงอบอุ่นเหมือนคืนก่อน เหมือนเช้าเมื่อครู่นี้ เหมือนกำลังย้ำเตือนว่าทั้งหมดนั้นไม่ใช่เป็นเพียงความฝัน เธอเงยหน้าขึ้น เอก ถ้าวันนั้นไม่หลงป่า เธอคงไม่ต้องลำบากแบบนี้หรอกนะ เขาส่ายหัวเบาๆ ผมไม่คิดว่ามันลำบากนี่ครับ คำตอบเรียบง่ายแต่จริงใจจนคุณนายต้องเม้มริมฝีปาก กลัวว่าถ้าพูดต่อไปน้ำเสียงของตัวเองจะสั่น เสียงของคนดังแว่วมาจากไกลๆ เสียงของเครื่องยนต์ เสียงเรียกหา เอกหยุดเดินทันที สีหน้าดีใจชัดเจน มีคนอยู่แถวนั้นนะครับ เรารอดแล้วนะครับคุณนาย คำว่ารอดแล้วกลับทำให้คุณนายละมุดรู้สึกเหมือนว่าบางอย่างกำลังจะหายไปแล้ว เธอถอนมือออกช้าๆ ราวกับไม่อยากให้เขารู้ว่าเธออยากจับไว้นานกว่านี้ เธอรู้สึกใจหาย ก่อนจะออกจากป่า คุณนายหยุดยืน หันมามองเอกนิ่ง เอก เมื่อคืนกับวันนี้ เธอเว้นจังหวะ ฉันไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่เรื่องจำเป็นหรอกนะ เอกเงียบไป สายตาคมเข้มอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นแค่นั้นนะครับ เขาตอบช้าๆ หนักแน่นกว่าทุกครั้ง แต่แล้วเขาก็หลบสายตาเธอ แต่ผมเป็นแค่คนงานของคุณนายนะครับ ผมมันต่ำต้อย คำพูดนั้นไม่ได้ปฏิเสธ แต่ขีดเส้นบางๆขึ้นมากลางหัวใจของทั้งสองคน คุณนายละมุดยิ้มเศร้าๆ เป็นรอยยิ้มของผู้หญิงที่เพิ่งรู้ว่าความสูงศักดิ์ของตัวเองอาจเป็นกำแพงที่เจ็บที่สุด เมื่อก้าวออกจากป่าแล้ว โลกเดิมกำลังรออยู่ ตำแหน่งหน้าที่ฐานะ ทุกอย่างพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่ของมัน แต่ในหัวใจของคุณนายละมุดและในแววตาของเอกต่างรู้ดีว่า ป่าที่พวกเขาหลงไม่ลึกเท่าป่าที่หัวใจของทั้งคู่กำลังหลงอยู่ในตอนนี้ บ้านใหญ่กลับมายืนตระหง่านเหมือนเดิมรั้วสูง สนามกว้าง ทุกอย่างเรียบร้อย สงบราวกับไม่เคยมีคืนหนึ่งในป่า ที่คุณนายละมุดเกือบตายและเกือบรักด้วย เธอนั่งอยู่ในห้องรับแขก ถ้วยน้ำชาวางอยู่ตรงหน้า แต่ก็ไม่ได้แตะต้อง สายตาคมสวยทอดมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเอกกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่ไกลๆ เหมือนเดิม ทุกอย่างช่างเหมือนเดิม แต่หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คุณนายพักผ่อนเถอะค่ะ หมอบอกว่าต้องอย่าเครียดนะคะ เสียงของคนใช้เตือนเบาๆ คุณนายพยักหน้า แต่เมื่ออยู่คนเดียว เธอกลับเอามือแตะอกตัวเองแน่น ตั้งแต่หายไข้มา สิ่งที่ไม่ยอมหายไปก็คือความรู้สึก ภาพในคืนนั้นย้อนกลับมาไม่หยุด ไออุ่นจากอกของเอก ลมหายใจที่หนักแน่น เสียงละเมอของตัวเองที่เขาเป็นคนรับฟังทั้งหมด เธอไม่รู้เลยว่ามันคือพิษไข้หรือว่าพิษใจกันแน่ วันต่อมา เอกเข้ามารายงานงานตามปกติ ยืนห่างๆ ก้มหน้า สุภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง ที่ดินแปลงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับคุณนาย เธอพยายามมองเขาเหมือนเดิม เหมือนนายหญิงมองคนงาน แต่สายตากลับทรยศหัวใจเธอ เธอสังเกตว่าเขาผอมลง ใต้ตาก็คล้ำ ราวกับคืนที่เฝ้าเธอ มันยังไม่จบลงไปในใจของเขาเช่นเดียวกัน เอก เธอเรียกชื่อของเขาเบาเกินไป เขาเงยหน้าสบตากันเพียงเสี้ยววินาที แต่ก็รีบหลบ มีอะไรครับ ไม่มีคำไหนควรพูด ไม่มีสิทธิ์ไหนควรอ้าง คุณนายละมุดจึงได้แต่ส่ายหน้า ไม่มีอะไร เธอไปทำงานต่อเถอะ เอกเดินออกไปทุกก้าวของเขา เหมือนเดินผ่านหัวใจของเธอ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนนั้นคุณนายละมุดนอนไม่หลับ ทั้งที่ร่างกายก็หายดีแล้ว เธอลุกขึ้นนั่ง โอบกอดเสื้อคลุมบางตัว ตัวเดียวกับที่เธอใส่ในป่าคืนนั้น ตัวเดียวกับที่มีกลิ่นกายของเขา น้ำตาก็หยดลงเงียบๆ ไม่มีเสียงสะอื้น มีเพียงความเจ็บที่เธอไม่อาจบอกใครได้ ถ้าวันนั้นฉันไม่เป็นไข้ก็คงจะดี เธอพึมพำกับตัวเอง เพราะถ้าไม่เป็นไข้ หัวใจของเธอคงไม่อ่อนแอ คงไม่เผลอฝากชีวิตไว้ในอ้อมแขนของคนงานหนุ่ม และคงไม่เผลอรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้นแบบนี้ ในอีกมุมหนึ่งของบ้าน เอกก็นั่งอยู่ตามลำพัง มองมือของตัวเองเงียบๆ มือคู่นี้เคยโอบกอดนายหญิง เคยเป็นที่พึ่ง และตอนนี้ต้องทำเป็นไม่รู้สึกอะไรเลย เขากำมือแน่น เจ็บไม่แพ้กัน แต่เลือกเก็บไว้เงียบๆ เพราะเขารู้ดีว่าความรักของเขาไม่มีที่ยืน คืนนั้นบ้านใหญ่ที่เงียบผิดปกติ คุณนายละมุดนั่งอยู่ที่หน้ากระจก เงาสะท้อนเผยให้เห็นดวงตาที่แน่วแน่กว่าทุกคืนที่ผ่านมา เธอคิดมามากพอแล้ว ร้องไห้มามากพอแล้ว และเจ็บจนไม่อยากโกหกหัวใจของตัวเองอีก ผ้าคลุมสีอ่อนพาดบ่า ก้าวเท้าออกจากห้องอย่างเงียบงัน ผ่านสวน ผ่านความมืด ไปยันเรือนพักคนงานหลังเล็ก ที่มีเพียงแสงตะเกียงริบหรี่อยู่ เอกเปิดประตูออกมาอย่างตกใจ เมื่อเห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้า คุณนาย เสียงของเขาแผ่วลง ราวกับกลัวว่าจะเอ่ยดังเกินไป คุณนายละมุดไม่ตอบ เพียงก้าวเท้าเข้าไปในห้องไม้แคบๆ กลิ่นฝน กลิ่นไม้ และกลิ่นคุ้นเคยของเขาอบอวล ฉันมาที่นี่เพราะไม่อยากหนีอีกแล้วนะ เธอพูดช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ ฐานะจะสูงหรือจะต่ำ ฉันไม่สนใจนะคืนนี้ เอกนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาควรถอย ควรหยุด แต่สายตาของเธอทำให้เขาขยับไม่ได้ คุณนายละมุดยื่นมือออกไป วางมือลงบนแผงอกของเขาเบาๆ ไม่เร่ง ไม่ลุก เป็นเพียงการยืนยันว่าเธออยู่ตรงนี้ ด้วยความตั้งใจ อย่าปล่อยให้ฉันต้องเสียใจที่ไม่กล้าเลือกนะ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคง เอกปิดประตูลงช้าๆ โลกภายนอกเงียบหาย เหลือเพียงลมหายใจที่ใกล้กันเกินกว่าจะปฏิเสธ ไม่มีคำพูดมากมาย ไม่มีคำสัญญา ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงการกระทำที่ชัดเจนของเธอ มีเพียงอ้อมแขนที่โอบรับอย่างระมัดระวัง และความเงียบที่ร้อนแรงยิ่งกว่าคำพูดใดๆ แสงตะเกียงไหววูบ เงาสองเงาทาบทับกันบนผนังไม้ ความรู้สึกทั้งหมดถูกรวบรัดไว้ในค่ำคืนเดียว ไม่โจ่งแจ้งแต่ชัดเจน เช้าวันใหม่ก็มาเยือน คุณนายละมุดยืนมองแสงแรกของวัน รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนริมฝีปาก เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องเผชิญกับอะไร ไม่รู้ว่าคำครหาจะดังมากแค่ไหน แต่คืนนี้เธอไม่ทรยศหัวใจตัวเอง และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นของเธอ